มันใช้งานได้อรรถประโยชน์อยู่เหมือนกันนะครับ เพื่อนๆจะไปขี่ในชีวิตประจำวันก็ได้นะ ถ้าเกิดสู้ค่าน้ำมันไหว หรือว่าจะไปออกทริป meeting กับเพื่อนๆ แปดร้อย พันซีซีก็ได้นะครับ หรือว่าจะใช้เป็นรถเดินทางไกล touring วันหนึ่ง ห้าร้อย โล เจ็ดร้อย โล แปดร้อย โล ก็ได้เช่นกัน สำหรับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพามาดู รถที่ได้ชื่อว่าราชาโซฟาซิ่งนั่นก็คือ Yamaha TMAX รุ่นท็อปนะครับ รุ่น TechMax คือในคลิปก่อนหน้านี้นะผมเคยทำรีวิวตัว TMAX TechMax ในปี สองพันยี่สิบสอง ไปแล้วนะครับ แล้วก็โฉมนี้เป็นปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ โฉมใหม่ล่าสุด ปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ยก็จะมา สอง รุ่นเหมือนเดิมนะครับ ก็คือมีรุ่น TMAX ที่มีราคา ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท แล้วก็ TMAX TechMax ที่เพื่อนๆกำลังเห็นอยู่นี้นะครับ ราคา ห้าแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ก็จะมีราคาบวกเพิ่มขึ้นมาอีก สามหมื่น บาท ซึ่งมันก็มีฟังก์ชันแล้วก็รายละเอียดที่ได้เปรียบจากตัว TMAX เฉยๆอยู่เหมือนกันนะครับ แล้วก็ในเรื่องของประวัติแล้วก็สเปค แล้วก็ราคาเป็นยังไง เดี๋ยวเราตามไปดูกันนะฮะ เรามาไล่ในเรื่องของประวัติกันก่อนนะครับ เดี๋ยวเอาแบบเร็วๆนะฮะ เพราะว่าในเรื่องของรายละเอียดผมเคยทำแบบละเอียดยิบในคลิปก่อนหน้านี้ในตัว TMAX ปี สองพันยี่สิบสอง ไปแล้ว คือตัว TMAX เนี่ยเขาจะเริ่มผลิตในปีโมเดลแรกนะครับ Gen หนึ่งเนี่ยในปี สองพัน นะครับ โดยมีชื่อว่า TMAX ห้าร้อย เนาะ แล้วก็ต่อมาเป็น Gen สอง ในปี สองพันสี่ และ Gen สาม ในปี สองพันแปด ซึ่งตั้งแต่ปี สองพัน จนถึง สองพันแปด เนี่ยเขาก็จะใช้ชื่อเดียวเลยก็คือ TMAX ห้าร้อย แต่ว่าเขาก็จะแยกไปตามปี และต่อมาใน Gen ที่สี่เนี่ยก็จะเริ่มต้นในปี สองพันสิบสอง ตัว Gen สี่เนี่ยเขาจะใช้ชื่อว่า TMAX ห้าสามศูนย์ และ แล้วก็มาเป็น Gen ห้า ในปี สองพันสิบห้า แล้วก็ Gen หก ในปี สองพันสิบเจ็ด แล้วค่อยเปลี่ยนมาเป็น TMAX ห้าหกศูนย์ ในปี สองพันยี่สิบ ที่ผมได้ทำคลิปก่อนหน้านี้ไป TMAX เนี่ยได้รับความนิยมแทบจะทุกรุ่นเลย แต่ว่าเนื่องจากตัวรถเขาเป็นรถบิ๊กสกูตเตอร์สปอร์ตแนวพรีเมียม ก็เลยทำให้ตัวรถมีราคาค่อนข้างสูง เพราะฉะนั้นในเรื่องของกลุ่มคนเล่นก็จะเฉพาะกลุ่ม แล้วก็ในปีล่าสุดเนี่ยในตัว Gen ที่แปดเนี่ยก็จะใช้ชื่อเหมือนเดิมนะครับ ก็คือ TMAX ห้าหกศูนย์ เหมือนกัน แต่ว่าดีไซน์ของรูปร่างหน้าตาเนี่ยจะแตกต่างจากรุ่นก่อนหน้านี้แบบสิ้นเชิงเลย ก็คือมันจะมีความโฉบเฉี่ยว มีความแหลมคม แล้วก็มีเทคโนโลยีต่างๆ เพิ่มเข้ามาเยอะแยะมากๆนะครับ แต่ว่าราคาก็ปรับเพิ่มเพียงเล็กน้อยนะครับ ซึ่งในเรื่องของอรรถประโยชน์การใช้งานเนี่ย ถ้าเกิดใครต้องการรถที่อยากจะซิ่งก็ได้ ขี่ในชีวิตประจำวันก็ได้ มีกล่องเก็บของอเนกประสงค์ คนซ้อนสบาย มีชิวไฟฟ้าปรับขึ้นลงได้ แล้วก็ใช้ในเมืองได้ เดินทางไกลได้ ผมก็แนะนำคันนี้เลย ส่วนในเรื่องของรายละเอียดของตัวรถนั้นจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ นี่ครับ X-Max สาม ร้อย ตัว Connected จอดอยู่ใกล้ๆกันเนาะเป็นสีเขียวล้อทองเหมือนกันแต่ดีไซน์เนี่ยผมยอมรับเลยว่าผมชื่นชอบมากๆนะครับมันให้ความสปอร์ตโฉบเฉี่ยวแล้วก็ดูพรีเมียมนะครับดูหรูเป็นอย่างมากโดยเฉพาะในเรื่องของไฟหน้าเนาะแตกต่างจากโฉมก่อนหน้านี้แบบมากๆนะครับก็คือเขากล้าที่จะทำดีไซน์แหวกแนวเหมือนกันกับตัว เอ็ม ที ศูนย์เจ็ด แล้วก็ เอ็ม ที ศูนย์เก้า เนาะซึ่งมันก็จะมีจะงอยด้านหน้าแบบนี้นะครับแล้วก็เป็นเหมือนแก้มซ้ายขวากว้างๆออกมานะฮะแล้วก็ตัวไฟหน้าก็แน่นอนนะครับเป็นแบบ Full แอล อี ดี นะครับแล้วก็ไฟเลี้ยวไฟหรี่ทุกอย่างก็จะถูกซ่อนเข้าไว้ในตัวโคมไฟหน้า ส่วนตรงใต้ไฟหน้าก็จะทำเป็นคล้ายๆช่องแรมแอร์ถ้าเรามองดูผ่านๆมันจะเหมือนเป็นปลายจมูกโผล่ออกมาส่วนตัวกระพุ้งแก้มซ้ายขวาก็จะเป็นตัวบังลมที่เป็นสีมันนะฮะและตัวบังโคลนด้านหน้าเนี่ยก็จะเป็นสีเขียวด้านเช่นกันแล้วก็ข้างล่างตรงนี้นะฮะข้างหลังล้อหน้าเนี่ยก็จะเป็นหม้อน้ำนะฮะหม้อน้ำก็จะมาหลบเอาไว้ข้างหลังตรงนี้ก็ให้การระบายความร้อนที่ดีนะครับ ส่วนตัวชิลนั้นในรุ่น TechMax เนี่ยเขาจะได้ตัวชิลไฟฟ้านะครับสามารถปรับชิลขึ้นลงแบบไฟฟ้าได้แล้วก็สามารถเปลี่ยนได้นะตัวชิลถ้าเกิดใครมองว่ามันสูงเกินไปก็มีชิลแต่งเตี้ยขายนะครับส่วนความสูงของชิลน่ะสามารถปรับขึ้นสูงสุดได้มากถึงสิบสามเซนติเมตรแล้วก็ถัดมาก็คือตัวกระจกมองหลังหรือว่ากระจกมองข้างซึ่งถ้าเกิดเราดูจากรีวิวของผมเนี่ยมันจะดูยื่นยาวออกมาเกะกะใช่ไหมแต่ในความเป็นจริงแล้วมันดีไซน์สวยนะเพื่อนๆส่วน fairing ด้านข้างตรงนี้นะครับเป็นดีไซน์สีเขียวตัดกันกับสีดำด้านแล้วก็สีดำมันนะครับอย่างชุดตรงนี้นะฮะก็จะเป็น สีดำมันเห็นไหม มันสวยนะมันสวยมากเลยแหละแล้วก็ชุด fairing ด้านท้ายก็จะเป็น สีเขียวนะครับสีเขียวด้านแล้วก็ตรงสติกเกอร์คำว่า TMAX ก็จะเป็นโลโก้นูนสีดำนะฮะ ส่วนดีไซน์ไฟท้ายนั้นจะเป็นดีไซน์เขาเรียกว่าเป็นดีไซน์ตัว T นะครับดีไซน์สวยนะเป็นแบบ แอล อี ดี นะครับส่วนไฟเลี้ยวซ้ายขวาก็จะหลบอยู่ทางด้านในของตัวโคมไฟท้ายนี่แหละ แล้วก็ตัวบังโคลนด้านท้ายก็จะทำยื่นยาวออกมาแล้วก็เป็นดีไซน์เหมือน Aerodynamic เนาะป้ายตรงนี้ก็คือป้ายกำกับสินค้านะครับก็จะบอกราคาของตัวรถเนาะรวมถึงอัตราการบริโภคน้ำมันเชื้อเพลิง ส่วนจุดต่อมานะครับที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะของ TMAX ก็คือเป็นท่อยกสูงนะฮะซึ่งตัวดีไซน์ตัวท่อเนี่ยมันจะดูอ้วนๆใหญ่ๆเนาะเพราะว่ามันจำเป็นต้องผ่านมาตรฐานไอเสียยูโรห้านะฮะจุดต่อมาที่ทำให้หลายๆคนเลือก TMAX คันนี้ก็คือในเรื่องของพื้นพักเท้านะครับที่ยังสามารถเหยียบพื้นด้านล่างก็ได้หรือว่าจะยันเท้าไปทางด้านหน้าก็ได้ซึ่งมันก็จะให้ความสะดวกสบายในการขับขี่ทั้งในชีวิตประจำวันและการเดินทางไกลเนาะเราจะเหยียดขาก็ได้จะงอขาก็ได้ส่วนตัวพักเท้าคนซ้อนนั้นก็จะเป็นอลูมิเนียมปั๊มขึ้นรูปแล้วก็ที่เราเห็นเป็นตัวอลูมิเนียมยึดพักเท้าเนี่ยเป็นชุดเดียวกันกับตัวโครงรถนะเพราะว่าตัว TMAX ห้าหกศูนย์ เนี่ยเฟรมของเขาเป็นเฟรมอลูมิเนียม อีกจุดหนึ่งที่ผมชอบมากของรถคันนี้ก็คือตัวเบาะรถนะฮะ ความสูงเบาะของเขาเนี่ยอยู่ที่ แปดสิบ เซนติเมตรนะ แต่ว่าความกว้างนั้นเพื่อนๆดูสิครับ เปรียบเทียบกับมือผม คือมันกว้างมากๆนะครับ มันกว้างอยู่ราวๆสักสองคืบครึ่งกันเลยนะฮะ แล้วก็มีความยาวอยู่ประมาณสองคืบนะครับ แล้วก็ตัวพนักพิงด้านหลังตัวเนี้ยสามารถปรับได้ด้วยนะ ยืดได้หดได้ ส่วน เบาะคนซ้อนนั้นก็จะมีความกว้างแล้วก็ความยาวใกล้เคียงกันกับคนขับนะฮะ แล้วก็ดีไซน์ของผ้าหุ้มเบาะนั้นก็จะมีทั้งผ้าลายหยาบแล้วก็ผ้าลายลื่นนะฮะ เย็บด้วยตะเข็บด้ายสีขาวนะครับ ดีไซน์สวยมากเลยนะเพื่อนๆ ผมชอบตัวลายผ้าหยาบๆแบบนี้แหละ มันทำให้มันเกิดความกระชับในการขับขี่นะครับ แล้วก็ดีไซน์ด้านข้างตรงนี้นะครับ จะอ้วนๆออกมานิดนึงเนาะ เวลาเราขับในเมืองก็ต้องระมัดระวังจุดนี้ด้วยนะ ส่วนถังน้ำมันเชื้อเพลิงนั้นก็จะมีความจุอยู่ สิบห้า ลิตรนะครับ แล้วก็อัตราการบริโภคน้ำมันเชื้อเพลิงที่ทาง Yamaha เขาเขียนไว้คือ ยี่สิบสอง กิโลเมตรต่อ หนึ่ง ลิตร การเปิดถังน้ำมันเชื้อเพลิงนั้นก็จะเป็นแบบ central lock นะฮะ แล้วก็คอนโซลกลางตรงนี้นะครับ ก็จะมีสติกเกอร์คำว่า TechMax นะฮะ เป็น TMAX รุ่น TechMax เนาะ ส่วนกุญแจก็จะเป็นกุญแจรีโมทนะครับ หรือว่ากุญแจ keyless เนาะ มีแค่ปุ่มกดใต้เบาะนะครับส่วนเก๊ะทางด้านขวามือนั้นพอเปิดมาเราก็จะเห็นช่องชาร์จไฟที่เป็น ดี ซี Outlet สิบสอง โวลต์เนาะ แล้วก็ช่องใส่มือถือขนาดเล็ก ส่วนเก๊ะด้านซ้ายนั้นไม่มีนะครับ จุดนี้จะเป็นจุดใส่แบตเตอรี่ของ TMAX นะครับ แล้วก็ตัวหน้าจอเรือนไมล์นั้นนี่คือทีเด็ดของปี สองพันยี่สิบสาม เลย เพราะว่าเขาเป็นหน้าจอเรือนไมล์แบบ ที เอฟ ที นะฮะ ขนาด เจ็ด นิ้วกันเลย มีขนาดที่ใหญ่มากนะครับ แล้วก็บอกสถานะต่างๆของตัวรถได้แบบเยอะมากๆ แล้วก็สามารถปรับได้เยอะแยะมากมายเหลือเกินนะฮะ แต่ว่าฟังก์ชันพื้นฐานก็ยังดูง่ายนะ อย่างพวกความเร็วที่เป็นเลขดิจิตอล แล้วก็รอบเครื่องที่เป็นแบบเข็มก็ยังมีมาให้นะฮะ แล้วก็ TMAX สองพันยี่สิบสาม เนี่ยสามารถใช้ฟังก์ชัน My Life ได้นะครับ ซึ่งก็จะทำให้เราสามารถเปลี่ยนจอ ที เอฟ ที ขนาด เจ็ด นิ้วเนี่ยให้เป็น จี พี เอส นำทางได้ หรือว่าเราจะใช้เป็นจอ Multiplayer เพื่อเลือกเพลงหรือว่าเลือกโหมดในการทำงานปรับฟังก์ชันต่างๆในตัวเรือนไมล์ได้นะครับ คือเฉพาะในเรื่องของการอธิบายหน้าจอเรือนไมล์เนี่ยใน Yamaha Official ใช้เวลาอธิบายถึง เก้า นาทีกันเลยนะครับ ก็คงพูดคร่าวๆได้ประมาณนี้แหละ ซึ่งเนี่ยก็คือความโดดเด่นมากๆของ TMAX เนาะ ส่วนประกับทางด้านซ้ายมือนั้นผมชอบมากๆเลยนะครับ เขาก็จะมีโหมดทำงานพื้นฐานเนาะ ไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาไฟสูงไฟต่ำแต่เหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าเขาจะมีตัว Cruise Control มาให้ด้วยนะสำหรับตัว TechMax ที่อยู่ด้านบน ส่วนด้านล่างที่เห็นเป็นจอยสติ๊กเนี่ยก็คือตัวปรับชิวขึ้นลงไฟฟ้านะครับ แล้วก็ยังสามารถเลือกโหมดในการทำงานตัวหน้าจอได้ด้วย ส่วนคันโยกที่อยู่ข้างล่างตรงนี้นะฮะก็คือเบรกมือนะครับ ดึงให้สุดนะครับ ก็จะล็อกเข้ากับตัวจานดิสเบรกด้านหลังนั่นเอง ส่วนประกับทางด้านขวามือนั้นก็จะมี Start Stop Engine ปุ่ม Start มือ ปุ่มไฟฉุกเฉิน และก็ปุ่มโหมด ซึ่งตัวโหมดของ T-Max เนี่ยก็จะมี สอง โหมดนะ ก็คือโหมด T ที่เป็นโหมด Standard และโหมด S ที่เป็นโหมด Sport ส่วนสายไฟตรงเนี้ยก็คือ Heat Grip นะครับ ก็จะเป็นการอุ่นมือนะฮะ ก็จะมีในรุ่น TechMax นะ รุ่น Tmax ห้าหกศูนย์ จะยังไม่มีตัวนี้ ส่วนตัวก้านเบรกมือก็จะมีเหรียญปรับระยะของตัวมือเบรกด้วยนะครับ ทั้งด้านเบรกหน้าแล้วก็เบรกหลังนะฮะ ก็มีมาให้เช่นกันนะครับ ต่อมาในเรื่องของระบบช่วงล่างนะครับ T-Max เนี่ยได้ฉายาเลยว่ามันเป็นช่วงล่างที่ firm มากๆนะครับ เพราะว่าเขาให้เป็นโช้คอัพหัวกลับ upside down ขนาดใหญ่นะครับ เป็นแกนโช้คขนาด สี่สิบสามมิลลิเมตรกันเลย แล้วก็โช้คอัพด้านหน้าเนี่ยมีระยะยุบมากถึง หนึ่งร้อยยี่สิบมิลลิเมตร ส่วนตัววงล้อด้านหน้านั้นก็จะเป็นขนาด สิบห้า นิ้วนะครับ แล้วก็กระทะหน้าล้ออยู่ที่ สามจุดห้า นิ้ว ส่วนตัวยางก็จะเป็นยางไซส์ หนึ่งร้อยยี่สิบทับเจ็ดสิบ ขอบ สิบห้า เป็นยาง Bridgestone Battlax นะ แล้วก็ตัวระบบเบรกด้านหน้านั้นจะเป็นจานดิสเบรกคู่ ขนาดของจานอยู่ที่ สองร้อยหกสิบเจ็ดมิลลิเมตร แล้วก็ตัวปั๊มเบรกก็จะเป็นปั๊มดาวแบบ สี่ pot นะครับ ปั๊ม สอง ตัวซ้ายขวาก็จะเป็น แปด pot กันเลยทีเดียว และในรุ่น TechMax สองพันยี่สิบสาม ก็จะได้ตัววงล้อที่เป็นสีทอง สีสวยมากเลยนะครับ ล้อสีทอง โช้คอัพสีทอง ตัดกันกับสีเขียวด้าน แล้วก็มีสีดำมันแซมเข้ามา ถ้ามองจากมุมนี้คือรู้เลยว่าเป็น T-Max นะครับ มองจากไกลๆเนี่ยเป็นเอกลักษณ์เฉพาะเป็นอย่างมาก ส่วนระบบการสะเทือนด้านหลังนั้นก็จะเป็นแบบ swing arm นะครับ เห็นเป็นสกูตเตอร์แต่เป็น swing arm หลังเนาะ เป็น swing arm อลูมิเนียมนะครับ แล้วก็ตัวโช้คอัพนั้นก็จะหลบอยู่ข้างล่างตัวเครื่องตรงนี้นะฮะ นี่ แล้วก็จะมีกลไกเป็นกระเดื่องทดแรงนะครับ โช้คก็จะวางนอนแบบนี้ แล้วก็สามารถปรับสปริง preload แล้วก็ปรับ compression ได้นะฮะ ซึ่งการทำงานของระบบช่วงล่างของ T-Max เนี่ยบอกเลยว่ามัน firm มากๆทั้งหน้าและหลังนะครับ ส่วนจานดิสเบรกหลังนั้นมีขนาดใหญ่โตมโหฬารมากนะครับ คือมีขนาดมากถึง หนึ่งร้อยแปดสิบสองมิลลิเมตรกันเลยทีเดียว ซึ่งเราจะไม่ค่อยเห็นจานหลังใหญ่กว่าจานหน้าบ่อยมากนักนะ แล้วก็ตัวปั๊มเบรกหลังก็จะมี สอง ชุดนะครับ เพราะว่าชุดหนึ่งเป็นชุดเบรกมือเนาะที่อยู่ด้านบนสุด แล้วก็ตัวปั๊มเบรกก็จะอยู่ข้างล่างตรง swing arm ตรงนี้นะครับ เป็นปั๊มแบบ สอง pot นะ ส่วนตัววงล้อนั้นก็จะเป็นขนาด สิบห้า นิ้วเท่ากันกับของด้านหน้านะครับ แต่ว่าขนาดกระทะล้อด้านหลังก็จะมีขนาดที่ใหญ่กว่านะครับ ก็คืออยู่ที่ สี่จุดห้า นิ้ว ก็ตัวยางหลังก็จะเป็นยางไซส์ หนึ่งร้อยหกสิบทับหกสิบ ขอบ สิบห้า ก็เป็นยาง Bridgestone Battlax เหมือนกันกับทางด้านหน้า แล้วก็ใน TMAX เนี่ยเนื่องจากเขามี swing arm ใช่ไหมเขาก็เลยจะเป็นระบบส่งกำลังแบบสายพานแบบนี้นะครับ ก็จะให้ความนุ่มนวลในการขับขี่แล้วก็เสียงเงียบนะครับ ส่วนตัวขาตั้งก็มีเซ็นเซอร์ตัดการทำงานนะครับ แล้วก็มีตาแมวอยู่ด้านในเนาะเอาไว้ดูระดับน้ำมันเครื่อง ดีไซน์โดยรวมถือว่าโอเคมากๆเลยนะครับ ตัวผมชอบมากๆเลย มันเป็นรถที่สวยนะฮะ ดีไซน์ไม่เหมือนใครสวยมากนะครับ เป็น big scooter ที่ออกแบบได้ลงตัวมากๆเลยแหละ ส่วนในเรื่องของพละกำลังนั้นแน่นอนนะครับ ฉายาโซฟาซิ่งเนี่ยมันมีที่มาเพราะว่าพละกำลังของเครื่องยนต์ของเขานั้นเป็นแบบสองสูบห้าร้อยหกสิบเอ็ด ซีซี แต่ว่าข้อเหวี่ยงนั้นจะเป็นแบบ สามร้อยหกสิบ องศา มันก็เลยให้เสียงของตัวเครื่องยนต์นั้นที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะนะฮะ ยิ่งถ้าเกิดเพื่อนๆไปเปลี่ยนท่อไอเสียใช้ Akrapovic ปลายยาวอะไรพวกนี้นะ ก็จะยิ่งให้เสียงที่ดุดัน แล้วก็ไม่เหมือนรถสกูตเตอร์ทั่วไปหรือรถสองสูบทั่วไปนะครับ เสียงมันจะมีเอกลักษณ์เฉพาะที่ไม่เหมือนใครนะครับแล้วก็ตัวฝาสูบนั้นก็จะเป็นแบบ Double O H Camshaft สี่วาล์วต่อลูกสูบนะครับ หรือว่าแปดวาล์วนั่นเอง ระบายความร้อนด้วยน้ำ แล้วก็ให้กำลังสูงสุด หรือว่าแรงม้านั้นอยู่ที่ สี่สิบเจ็ดจุดห้าเก้า แรงม้าที่ เจ็ดพันห้าร้อย รอบ แล้วก็ให้แรงบิดสูงสุดที่ ห้าสิบห้าจุดเจ็ด นิวตันเมตรที่ ห้าพันสองร้อยห้าสิบ รอบ แล้วก็ส่งกำลังแบบสายพานแรงเหวี่ยงนี้ศูนย์แทนระบบเกียร์นะครับ แต่ว่าตัวส่งกำลังจากตัวเครื่องยนต์ไปล้อก็จะเป็นสายพานอย่างที่ว่าไปเนาะ แล้วก็มีโหมดการทำงาน สอง โหมด สามารถปรับปิดเปิด traction ได้ ซึ่งถ้าเกิดเราดูจาก ซี ซี มันอาจจะแค่ ห้าร้อยหกสิบ ซี ซี ใช่ไหม แต่ว่ารถคันนี้สามารถทำความเร็วได้มากถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ แต่ว่าเป็นความเร็วที่ถูกล็อกไว้นะ ถ้าเกิดเพื่อนๆไป remap หรือว่าไปจูนกล่องใหม่ก็จะสามารถปลดล็อกได้นะครับ ซึ่ง feeling ในการขับขี่นั้นมันจะออกแนว คล้ายๆกับ rear clutch นิดนึงนะครับ เพราะว่ามันเป็นลักษณะของชุดชามชุดสายพาน ในเรื่องของอัตราการบริโภคน้ำมันเชื้อเพลิงที่พูดไปว่า ยี่สิบสอง กิโลเมตรต่อหนึ่งลิตรเนี่ย ก็คือขี่แบบธรรมดานะ แต่ว่าถ้าเกิดเพื่อนๆเอาไปตกแต่งแต่งเม็ดแต่งสายพานเนี่ยแน่นอนนะครับ อัตราการบริโภคน้ำมันเชื้อเพลิงก็จะดูเดือดมากกว่านี้แน่นอนนะครับ แต่ส่วนตัวผมนะ ใส่ท่อใบเดียวก็โอเคแล้วนะครับ เพราะว่าเดิมๆแบบนี้ไม่ต้องไปยุ่งกับเครื่องอะไรมากมายก็สามารถไปกับตัว แปดร้อย ตัวพันได้แน่นอนนะครับ ถึงความเร็วสูงสุดเราจะสู้ตัวพันไม่ได้ แต่ทิ้งห่างไม่ไกลนะครับ แป๊บเดียวทันกันแน่นอนนะครับ แล้วก็ตัว TMAX นั้นก็จะมีชิวหน้าใช่ไหม แล้วก็มีแฟริ่งซ้ายขวาช่วยตัดลมได้เป็นอย่างดี รวมถึงมีช่องเก็บของใต้เบาะขนาดใหญ่ แล้วก็ท่านั่งที่เหยียดขาไปด้านหน้าก็ได้ หรือว่าจะงอขาลงมาด้านล่างก็ได้ ก็เลยทำให้รถคันนี้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ผมมองว่ามันใช้งานได้อรรถประโยชน์อยู่เหมือนกันนะครับ เพื่อนๆจะไปขี่ในชีวิตประจำวันก็ได้นะ ถ้าเกิดสู้ค่าน้ำมันไหว หรือว่าจะไปออกทริป meeting กับเพื่อนๆ แปดร้อยพันซีซีก็ได้นะครับ หรือว่าจะใช้เป็นรถเดินทางไกล touring วันหนึ่ง ห้าร้อย โล เจ็ดร้อย โล แปดร้อย โล ก็ได้เช่นกัน มันตอบโจทย์การใช้งานที่ค่อนข้างจะหลากหลายมากๆอยู่เหมือนกันนะ เขาจะมีอยู่ สอง โมเดลเนาะอย่างที่พูดไปก็คือตัว T-Max ธรรมดาแล้วก็ TechMax แล้วก็สิ่งที่ TechMax ได้มาก็คือชิลไฟฟ้า Heat Grip Heat Seat แล้วก็ Cruise Control นะครับ ก็มี สามสี่ อย่างแค่นี้นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเพื่อนๆท่านไหนสนใจนะครับ ก็สามารถติดต่อมายังโชว์รูมของ Yamaha Rider Club Udontani ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะแปะเบอร์โทรให้เพื่อนๆได้ติดต่อกับทางฝ่ายขายเขาเนาะสำหรับในคลิปนี้ก็แค่นี้ละกันนะครับ ในคลิปวิดีโอต่อไปจะมีเรื่องราวอะไร เดี๋ยวเราค่อยไปติดตามกันอีกทีหนึ่งแล้วกันนะฮะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ